สวัสดีค่ะ วันนี้น้ององศาก็จะขอวาร์ปจากทริปภาคเหนือ ลงมาที่งานวันเด็กกันก่อนนะคะ โดยวันเด็กที่ผ่านมาน้ององศาก็ได้มีโอกาสนะคะ ไปร่วมกิจกรรมที่ห้างสรรพสินค้าแถวบ้านค่ะ เขามีจัดงานวันเด็กด้วยนะคะ โดยในงานวันเด็กนะคะ เขาก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างค่ะ ให้เด็กๆได้ร่วมเล่นล่าแต้มเพื่อแลกของรางวัลนะคะ แต่กิจกรรมที่น้ององศาชอบที่สุด ก็เห็นจะเป็นอันนี้เลยค่ะ ขับโกคาร์ทนะคะ ซึ่งคลิป EP ก่อนหน้านี้ น้ององศาก็เคยขับโกคาร์ทแล้วค่ะ แต่ครั้งที่แล้วจะเป็นโกคาร์ทแบบจักรยานถีบนะคะ แต่งานวันเด็กวันนี้เป็นโกคาร์ทแบบไฟฟ้าค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโกคาร์ทเสมือนจริงเลยนะคะ แตกต่างแค่ความเร็วค่ะ ส่วนสนามโกคาร์ทที่เขารังสรรค์ให้กับวันเด็กในวันนี้นะคะ ก็สีสันสดใสเลยค่ะ เหมาะกับเด็กๆมากเลยค่ะ แต่เขาจะจำกัดความสูงของเด็กๆนะคะ ต้องสูง 110 เซนติเมตรขึ้นไปค่ะ ถึงจะมีสิทธิ์ได้เล่นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ซึ่งในงานนะคะ ก็บอกเลยค่ะ ทุกด่านกิจกรรมแถวยาวมากๆเลยนะคะ กว่าจะได้เล่นแต่ละอย่างต้องเข้าแถวรอกันนานเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการให้เด็กๆได้ฝึกความอดทนนะคะ ฝึกความมีระเบียบวินัย ให้รู้จักการรอ รู้จักการเข้าแถวตามลำดับค่ะ ก็จะเป็นตามที่เห็นนะคะ กว่าจะถึงคิว เด็กๆก็เริ่มอ่อนแรงกันบ้างแล้วค่ะ ถึงกับนั่งหาวรอเลยนะคะ แต่พอใกล้ถึงคิว น้ององศาของเราก็กระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีการ safety นะคะ ให้เด็กๆได้ใส่หมวกค่ะ แล้วก็จะมีพี่ๆมาซักซ้อมวิธีการเล่นนะคะ ว่าเล่นอย่างไรให้ปลอดภัย กติกาในการขับขี่เป็นอย่างไร และก่อนที่จะลงสนามก็จะมีพี่ๆมากำชับวิธีการเล่นที่ปลอดภัยให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาดูค่ะ การขับรถโกคาร์ทครั้งนี้ของน้ององศาจะสนุกขนาดไหนนะคะ
สา ไปเลย ท่าไหนครับ เล่นโกคาร์ทเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากใช่
สนุกกว่าตอนที่เป็นจักรยานโกคาร์ทใช่ไหม
น่าสนุก
อันนี้มันเป็นโกคาร์ทไฟฟ้าเลยนะ
ใช่
สนุกมากๆองศาบอกนะคะ นี่สนามเต็มๆแบบนี้
ง่ายกว่าด้วย
ใช่
ถึงจะคุมยากไปหน่อย
อ๋อองศาบอกคุมยากแต่ก็ขับง่าย เอ๊ะยังไงกัน สนามแบบนี้นะคะ สนามกว้างสนามสวยเลยนะคะ
แล้วก็นี่นะคะ น้องสาสะสมแต้มได้ครบ 6 แต้มแล้วค่ะ ก็ไปแลกของรางวัลที่ตัวเองอยากได้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ